วันนี้เรามาพบกับน้องรถบัสสวยๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราจะมาทำพริกหวานชุบแป้งทอดกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีพริกหวาน แล้วก็เป็นแป้งที่เราตีไว้แล้ว
ผสมกับอะไรคะ
ผสมกับไข่ค่ะ เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมกระทะร้อน โอเค
เราจะใส่ลงไปแล้วนะคะทุกคน เดือดปุดๆเลย แป้งที่
เดี๋ยวแม่จะช่วยนะคะ ในการทำอาหารนะคะ ฝากถึงเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ
อย่าทำเอง
ต้องอยู่ใกล้ๆกับ
ผู้ใหญ่ค่ะ
ผู้ใหญ่ด้วยนะคะเอาถ้วยวางก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราดูพอเหลืองจะกรอบเหลืองทองนะคะ เรากลับ วิธีการทอดผักชุบแป้งทอดเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ช่วยให้เด็กๆที่ไม่รับประทานผักหันมาสนใจในการรับประทานผักนะคะ โดยจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยหรือน้ำจิ้มไก่ทั่วไปก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังเสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย รถบัสบ๊ายบายค่ะ
ได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่ทำมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เรามาชิมพริกหวานทอดกัน ว่ามันจะอร่อยไหมพริกหวานชุบแป้งทอด อร่อย อร่อยมากทุกคน น้ำจิ้มที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ หั่นออก หั่นไม่ได้
และติดตามเราได้ที่ช่องเพจ เด็กบ้านนอกสอนลูกนะคะ และเราจะมาทำเมนูอะไรหรือมีกิจกรรมอะไร อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย